สวัสดีค่ะแฟนๆช่องร้อยเรื่องรักทุกท่าน และขอทักทายสมาชิกของช่องเป็นพิเศษด้วยนะคะ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวความรักที่ซับซ้อนเรื่องหนึ่ง ที่จะพาคุณไปสำรวจเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างมิตรภาพ ความผูกพัน และความรักที่ซับซ้อนเกินกว่าใครจะคาดเดา เรื่องราวของคนสี่คนที่เติบโตมาด้วยกันจนความสัมพันธ์นั้น เหมือนเพื่อน แต่ก็เหมือนแฟน เรื่องราวความรักที่ซับซ้อนบทนี้จะทำให้หัวใจของคุณเต้นไม่เป็นส่ำและตั้งคำถามว่า หากเป็นคุณ คุณจะทำอย่างไร เสียงเครื่องยนต์ดังทุ้มๆเป็นจังหวะสม่ำเสมอ รถยนต์คันหนึ่งกำลังมุ่งหน้าออกจากเขตเมืองที่วุ่นวาย ปลายทางคือธรรมชาติที่งดงาม อัมรานั่งอยู่เบาะหน้าคู่กับนรินทร์ชายหนุ่มผู้กำลังทำหน้าที่สารถี วันนี้อัมราดูสดใสเป็นพิเศษ เธออยู่ในชุดกางเกงยีนทะมัดทะแมง และเสื้อยืดแขนกุดที่เผยให้เห็นความมั่นใจในตัวเอง รอยยิ้มของเธอมอบให้กับนรินทร์เป็นระยะ ชายหนุ่มที่เธอเรียกว่าแฟนอย่างเต็มปากเต็มคำ ส่วนเบาะหลัง พิมผกา หญิงสาวผู้มีรอยยิ้มอ่อนหวานกำลังนั่งอยู่ข้างพีระพงษ์เธออยู่ในชุดกางเกงขาสามส่วนสบายๆ และเสื้อเนื้อผ้าพริ้วสีสดใส เสียงหัวเราะคิกคับของทั้งคู่ดังขึ้นเป็นระยะ ตลอดการเดินทาง พีระพงษ์คอยชวนพิมผกาคุยอย่างไม่ขาดปาก บรรยากาศในรถจึงอบเอาไปด้วยความสุขและความผูกพัน ทั้งสี่คนเป็นเพื่อนที่เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่จำความได้ บ้านของพวกเขาอยู่ในละแวกเดียวกัน วิ่งเล่นคลุกคลีกันมาจนแทบจะเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาทั้งสี่จึงลึกซึ้งและละเอียดอ่อน มันก้ำกึ่งอยู่ระหว่างเพื่อนรักและคนรัก พวกเขาต่างห่วงใยและคอยดูแลกันและกันเสมอ ในสี่คนนี้อัมรากับนรินทร์คือคู่ที่ชัดเจนที่สุด ทั้งสองคบหากันอย่างเปิดเผย และด้วยที่สนิทกันมานาน ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ลึกซึ้งเกินของคำว่าแฟนธรรมดาธรรมดา พีระพงษ์กับพิมผกาก็รับรู้ถึงความสัมพันธ์นี้ดี และคอยเป็นกำลังใจให้เพื่อนทั้งสองเสมอ ตามสบายเลยนะครับพี่อุ พี่ริน ตอนนี้รับรองว่าเราสองคนไม่ขัดจังหวะแน่นอน พีระพงษ์เอ่ยขึ้นยิ้มยิ้ม อัมราหรืออุ ที่เพื่อนๆเรียก หันมายิ้มให้กับพีระพงษ์อย่างรู้ทัน ขอบใจในพี ว่าแต่เราน่ะรู้อะไรก็ไม่ต้องพูดออกมาก็ได้นะ พี่อายนะ เธอแกล้งทำเสียงดุ ก่อนจะหันไปทางเบาะหลัง ว่าแต่น้องทั้งสองเถอะ มาเที่ยวค้างคืนด้วยกันครั้งนี้ ตกลงปลงใจกันได้แล้วหรือยังจ๊ะ หรือว่ารินห่วงเพื่อนคนนี้หรือเปล่า อัมราหันไปถามนรินทร์พลางยิ้มล้อเลียน พิมผกาอายจนหน้าแดงระเรื่อ แอบหยิกเข้าที่แขนของอัมราเบาๆ ที่มาแซวกันซึ่งซึ่งหน้า แล้วก็ยิ้มอย่างเขินอายให้กับพีระพงษ์ ตามสบายเลยในพีนรินทร์สนับสนุนเพื่อน บอกความในใจกับพิมพ์ไปเลย ทุกอย่างจะได้ลงตัว พิมผกายิ่งอายม้วน ครับพี่รินกับพี่อุ เป็นพยานให้พีนะครับ วันนี้พีจะบอกกับพิมพ์แล้ว พูดจบ พีระพงษ์ก็รวบรวมความกล้า หันไปกุมมือของพิมผกาไว้ เขามองสบตาเธออย่างลึกซึ้ง แววตาที่พิมผกาเองก็รอคอยมานาน เธอรู้สึกได้ถึงความหมายนั้น แต่ก็เขินอายจนต้องหลบตา พิมจ๋า พีระพงษ์เริ่ม พีรักพิมนะ พิมจะยอมเป็นแฟนกับพีหรือเปล่า พีรักพิมที่สุดเลยรู้ไหม พีอยากจะบอกคำนี้กับพิมมานานแล้ว พิมรักพีบ้างหรือเปล่าจ๊ะ พิมผกาสบตาพีระพงษ์อย่างเอียงอาย หัวใจของเธอเต้นระรัวเหมือนจะกระเด็นออกมานอกอก ค่ะ พี พิมก็รักพีค่ะ รักพีที่สุดเหมือนกัน ทันทีที่สิ้นเสียงคำตอบรับ พีระพงษ์ก็ดึงพิมผกาเข้ามากอดไว้ในอ้อมแขนด้วยความดีใจ ชัยโย เอาเลยน้องทั้งสอง พี่ทั้งสองคนขอเป็นพยานรักให้น้อง รักกันนานๆนะจ๊ะ อัมราตะโกนบอกมาจากเบาะหน้าอย่างดีใจ รถเคลื่อนตัวออกนอกเขตเมือง ถนนเริ่มโล่งขึ้น นรินทร์ขับรถไปสบายๆ เบาะหลัง พีระพงษ์ยังคงกอดพิมผกาไว้ ทั้งคู่หลับตานิ่ง ดื่มด่ำกับความสุขที่สมหวัง นรินทร์เหลือบมองกระจกส่องหลัง เห็นเพื่อนทั้งคู่กำลังมีความสุข เขาก็ยิ้มออกมา ก่อนจะค่อยๆเอื้อมมือขวามาวางบนมือของอัมราที่วางอยู่บนตัก แล้วกุมไว้เบาๆ อัมราหันไปมองข้างหลัง เห็นว่าทั้งคู่นั้นอยู่ในโลกส่วนตัวของพวกเขาแล้ว จึงไม่ได้ว่าอะไร เธอกระชับมือนรินทร์ตอบ ยิ้มหวานให้เขา ขับรถระวังด้วยนะคะริน เธอเตือนเขาเบาๆ ไม่ต้องห่วงหรอกอุ ว่าแต่อุแต่งตัวน่ารักแบบนี้ รินก็ใจสั่นเหมือนกันนะ เขาพูดหยอกเย้า จุจุ อย่าเสียงดังสิคะ ขับรถไปเลย เดี๋ยวพีกับพิมก็ได้ยินกันพอดี เธอแกล้งดุเบาๆ ความจริงแล้ว พีระพงษ์กับพิมผกาไม่ได้หลับ ทั้งคู่แค่กำลังซึมซับความสุข แต่ก็ได้ยินบทสนทนาของเพื่อนข้างหน้า พีระพงษ์ยิ้ม เขารู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่เขากลับไม่รู้เลยว่า พายุอารมณ์ที่ซับซ้อนกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เมื่อทั้งหมดมาถึงน้ำตก บรรยากาศก็เปลี่ยนไปสิ้นเชิง ความสดใสเมื่อตอนอยู่ในรถจางหายไป เหลือเพียงความอึดอัดที่พีระพงษ์ต้องแกล้งทำเป็นปกติ เนื่องจากเป็นน้ำตกที่ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก จึงมีคนน้อยมาก พวกเขาเลือกเดินขึ้นไปชั้นบนบนที่ค่อนข้างเป็นส่วนตัว และมาหยุดอยู่ที่ร่มไม้ใหญ่ใกล้ธารน้ำตก พวกเขานั่งพักผ่อน ทานของว่างที่เตรียมมา แต่เสียงหัวเราะกลับเบาบางลง อมราสัมผัสได้ถึงความผิดปกติ ริน เป็นอะไรหรือเปล่า ดูเงียบไปนะ เธอถามแฟนหนุ่ม นรินทร์สะดุ้งเล็กน้อย เปล่าจ้ะ แค่คิดอะไรเพลินๆ งั้น เดี๋ยวเราไปเดินเล่นตรงน้ำตกกันดีกว่านะ นรินทร์ชวนอมรา โดยไม่ลืมหันไปส่งสายตาที่เต็มไปด้วยความสับสนให้กับพีระพงษ์ อมราหันมาเห็นแวบหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร แล้วทั้งคู่ก็จูงมือกันเดินลัดเลาะไปตามซอกหิน หายไปจากสายตาของพีระพงษ์และพิมผกา เมื่ออยู่กันตามลำพัง พีระพงษ์ก็ไม่สามารถเก็บงำความรู้สึกได้อีกต่อไป พิมพ์ เขาเรียกชื่อเธอ ค่ะพี่ มีอะไรหรือเปล่า น่าเครียดจัง พิมผกาถามยังเป็นห่วง พีระพงษ์ลังเล เขาควรจะบอกเธอดีหรือไม่ พิมพ์ พิมพ์รู้สึกยังไงกับพี่ริน พี่รินเหรอคะ ก็ ก็เหมือนพี่ชายคนนึงค่ะ ทำไมเหรอคะ เธอ ถ้าพี่ริน เขาคิดกับพิมพ์มากกว่าน้องสาวล่ะ พี่พูดเรื่องอะไรคะ เป็นไปไม่ได้ พี่รินเป็นแฟนพี่อูนะ เมื่อกี้พี่รินเขาสารภาพกับพี่ ว่าเขาหวั่นไหวกับพิมพ์ ความเงียบเข้าปกคลุมทั้งสองคน พิมผกาอึ้งจนพูดไม่ออก ความสุขจากการได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ถูกทำลายลงในพริบตา ในขณะเดียวกัน อีกด้านหนึ่งของซอกหิน นรินทร์พาอมรามายังจุดที่เป็นโพรงหินเล็กๆ ที่มีน้ำตกไหลผ่านเป็นม่านน้ำบางๆ รินมีอะไรจะคุยกับอู้เหรอคะ อมราถาม เธอรู้สึกได้ถึงความตึงเครียด นรินทร์กุมมือเธอไว้ แววตาของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด อู้ พี่ พี่ขอโทษนะ ขอโทษอะไรคะริน หัวใจของอมราเริ่มเต้นแรง พี่คิดว่า ความสัมพันธ์ของเรา มันอาจจะไม่ใช่ความรักอีกต่อไปแล้ว มันกลายเป็นความผูกพัน ความเคยชิน รินหมายความว่ายังไง อมราเสียงสั่น พี่ พี่สับสน พี่ยังรักอุ แต่พี่ก็หวั่นไหวกับคนอื่น ใคร อมราตะขอถาม ทั้งที่ในใจเริ่มภาวนาว่า อย่าให้เป็นคนที่เธอคิด พิมพ์ พี่รู้สึกกับพิมพ์มากกว่าเพื่อน สิ้นคำพูดนั้น พีระพงษ์กับพิมผกาที่ทนความอึดอัดไม่ไหว และตัดสินใจเดินตามมา ก็มาหยุดยืนอยู่ตรงปากโพรงหินพอดี ทั้งสี่คนสบตากัน อมรายืนนิ่ง น้ำตาคลอเบ้า เธอหันไปมองพิมผกาที่ยืนตัวสั่นอยู่ข้างพีระพงษ์ พีระพงษ์มองนรินทร์ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความผิดหวังและโกรธแค้น ความสัมพันธ์ที่ถักทอมาทั้งชีวิต ความเป็นเพื่อน ความเป็นคนรัก กำลังพังทลายลงตรงหน้า พี่ยังรักอุ แต่พี่ก็หวั่นไหวกับคนอื่น คำพูดของนรินทร์ยังคงดังก้องอยู่ในหัวของอมรา พี่อุ พิมพ์ พิมพ์ไม่รู้เรื่องนะ พอเถอะ พีระพงษ์ตะโกนขึ้น พี่ทำลายทุกอย่าง พี่ริน พี่ทำลายความสุขของผม ทำลายความรู้สึกของพี่อุ แล้วยังดึงพิมพ์เข้าไปเกี่ยวอีก นรินทร์ยืนก้มหน้า ไม่สามารถสบตาใครได้ พี่ พี่ขอโทษ พี่ไม่ได้ตั้งใจ พี่แค่สับสน สับสนเหรอ อมราพูดขึ้นบ้าง น้ำตาไหลอาบแก้ม คำว่าสับสนของลิน มันทำลายชีวิตของเราทั้งสี่คนเลยนะ รินไม่เคยคิดถึงใจอุเลยเหรอ ตลอดเวลาที่ผ่านมามันคืออะไร อมราทรุดตัวลงนั่งกับโขดหิน ปล่อยโฮออกมาอย่างสุดกลั้น พีระพงษ์อยากจะเข้าไปปลอบ แต่เขาก็สับสนไม่แพ้กัน เขารักพิมผกา แต่คนที่เพื่อนรักของเขาหลงรักก็คือพิมผกา และพี่สาวที่เขารักที่สุดก็กำลังใจสลาย ความรักที่ซับซ้อนนี้ได้นำพาพวกเขาทั้งสี่คนมาถึงทางตัน มิตรภาพที่ยาวนาน ความรักที่เพิ่งเริ่มต้น และความรักที่กำลังจะจบลง ทั้งหมดผสมปนเปกันจนแยกไม่ออก เหลือทิ้งไว้เพียงความเจ็บปวด ท่ามกลางเสียงน้ำตกที่ยังคงซัดสาด ราวกับไม่รับรู้ถึงโศกนาฏกรรมรักครั้งนี้เลย แล้วแอนแดน เรื่องราวความรักที่ซับซ้อนของคนทั้งสี่ ก็ดำเนินมาถึงจุดที่แตกสลาย แล้วคุณล่ะคะ รู้สึกยังไงกับเรื่องราวนี้ คุณคิดว่าความซื่อสัตย์ที่เจ็บปวดของนรินทร์เป็นสิ่งที่ถูกต้อง หรือเป็นความเห็นแก่ตัว ชะตากรรมของอัมรา พีระพงษ์และพิมผกาจะเป็นอย่างไรต่อไป ความสัมพันธ์ที่พังทลายลงนี้ ยังมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือไม่ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และร่วมคอมเมนต์ แบ่งปันความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปนี้กันนะคะ ว่าหากเป็นคุณ คุณจะหาทางออกจากวังวนที่ซับซ้อนนี้อย่างไร สำหรับวันนี้ ช่องร้อยเรื่องรักต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ